หันบ่ได้ไปมื้อนี้
หล่อบอ
ไว้ เรา ความเว้าเราทั้ง
ใช่ไหม
ทึกสเปคข่อยเลย
เออ
หุ่นหุ่นทั้งหุ่นทั้ง พูดจาดี
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำนะคะ
ถ้ามักเล่นจังซี่หันบ่ได้ลงต่อยนี่มัน แต่เฮาก็ได้
อันนี้เราเรายังหนุ่มมุกเราบัวลายเรา
เข้าถ้ำค่ะ
เออ มันสิสัมผัส อันนี้เป็นเมืองหลวงของเมืองเมืองบดมีชาวเมืองบดเขาเจ้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ใน
อันนี้เหรอ
เขาไม่ให้จับเหรอ
เขาเปิดอันถ้าเป็นตำรานะเขาสิย่างย่างคอยต้อนรับคือเฮาหลับต้อนรับ
ผมหลายๆเนาะ มันบ่ร่วงเลยเหรอ
แค่ ใช่
ก็ร่วงบ้างก็เป็นปกติ
อ่า นั่นหยัง
ผมหลาย
เมืองหลวง
ต่อย
โอ้
ของ
หน่อยอ่ะ
โอ้ฮอดหัวเลย
มันล่วงไง
เธอปล่อยยาวไปหรือเปล่าคะเธอ
ไม่ตรงนั้นสิเขาถ่ายรูปอยู่
เออเขาก็มาเขาก็อยากได้ละรูปงามๆเนาะ
อ่ะเราไม่เข้าไปซ่องหินนี่เหรอ
ได้จังไป
มาถ่ายรูปไปมาขอไปถ่ายซองหินมา ปึ้ง เข้าไปเลยไปไม่ถ่าย อืมเราบอกก่อย
ตอนนี้รอคิวนะคะ
แม่ละตากล้อง
เราจะขึ้นไปที่ลานข้างบนใช่ไหมตอนนี้
เราจะลงถ้ำนาคา
ลงถ้ำนาคาอ๋อ
ถ้ำนาคาจะเป็นส่วนของลำตัวและหัวใจ
อ๋อ
จุดขอพรนะเบิร์นขอพรอยู่ตรงนี้
ตอนนี้กำลังจะลงถ้ำนาคาค่ะ
ขออะไรก็ได้
เป็นจุดขอพรนะคะ
ไปแม่ไปที่ถ่ายรูปนะ
ขออะไรก็ได้
บ่เป็นหยังข่อย